ที่จังหวัดสระแก้วนะครับจัดพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาจังหวัดสระแก้วครบรอบ สามสิบเอ็ด ปี ที่บริเวณศาลหลักเมืองจังหวัดสระแก้วและศาลากลางจังหวัดสระแก้ว นายปริญญาโพธิสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วพร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสระแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการตุลาการทหารตำรวจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและประชาชนทุกหมู่เหล่าได้มาร่วมในพิธีบวงสรวงศาลหลักเมืองจังหวัดสระแก้วพิธีบวงสรวงพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าพิธีบวงสรวงพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชพิธีบวงสรวงพระสยามเทวาธิราชจำลองรวมทั้งกล่าวรำลึกวันคล้ายวันสถาปนาจังหวัดสระแก้วครบรอบ สามสิบเอ็ด ปี ตามที่มีพระราชบัญญัติตั้งจังหวัดสระแก้วขึ้นเมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก โดยเป็นจังหวัดที่ เจ็ดสิบสี่ ของประเทศไทย จังหวัดสระแก้วครับได้กำหนดให้วันที่ หนึ่ง ธันวาคมของทุกปีเป็นวันคล้ายวันสถาปนาจังหวัดสระแก้ว ประชาชนในจังหวัดสระแก้วก็ได้พร้อมใจกันครับร่วมมือร่วมแรงร่วมใจจัดสร้างศาลหลักเมืองประจำจังหวัดสระแก้วขึ้นเพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งความจงรักภักดีที่มีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และเป็นศูนย์รวมขวัญกำลังใจและความรักสมัครสมานสามัคคีในหมู่ชาวจังหวัดสระแก้วสืบต่อมากระทั่งถึงปัจจุบันนี้